นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับนี่ อันนี้จะชื่อ V Mini Stepper นะครับ นี่ครับเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายสำหรับ น่าจะ เหมาะกับคุณผู้หญิงซะมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันนี้ก็สั่งมาให้แฟนใช้นะครับในการออกกำลังกายนะ กำลังเป็นที่ฮิตกันอยู่ในต้องบอกว่าใน แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับนี่ นะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับในกล่องมีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะมีตัวนี้นะครับตัวหลักนะครับตัวหลักแล้วก็ ในส่วนของ ถุง หนึ่งถุงเอง นะครับ หมดแล้วนะครับถุงนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมขอดูก่อนนะในส่วนของตัวคู่มือ เป็นส่วนของจับนะครับ นี่นะฮะเป็นเชือกยางจับ มาแกะก่อน นี่เรามีกรรไกรพร้อมนะครับ มาดูกันว่ามันจะออกกำลังกายได้ดีไหม นะครับสำหรับตัวนี้ อ๋อแล้วก็มีตัวหน้าปัดน่าจะเป็นตัวนับ นะครับตัวนับรอบนะครับตัวนี้ต้องใส่ถ่านนะถ่าน 3A นะครับไม่จะมีให้มา นี่นะครับใส่ถ่าน 3A แล้วก็ใส่ไปในตัว ของตัว stepper เรานะครับ stepper ก็น่าจะคล้ายกันเหมือน step <coughs> ก้าวเดิน นะประมาณนี้นี่ ต้องใช้น้ำหนักนะครับกดไม่ลงเลยกดแทบไม่ลงเลย ปรับรอบได้ไหมนะครับไม่ได้ ปรับความหนัก ไม่ได้น่าจะเป็นโช้คจังหวะเดียวนะครับ เรามาดูกันว่า เชือกอันนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะจับแบบนี้นะครับนี่จับแบบนี้ ดึงแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ จับแบบนี้2เส้นนะครับซ้ายขวา โอ้ก็ดีนะครับไม่ต้องประกอบอะไรวุ่นวาย เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหนนะครับสำหรับตัว stepper ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะนำตัวนี้นะครับมาใส่ถ่านให้เพื่อนๆชมนะครับว่า นี่ครับแกะออกมาแล้วนะครับใส่ถ่าน 3A นะครับนี่ ผมเตรียมถ่านมาแล้วเดี๋ยวเรานำถ่านใส่กันเลยนะครับ เรียบร้อย มานี่ครับผมจะมาให้ดูถึงตัวฟังก์ชันของตัว ไอตัวนับตัวนี้นะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับผมจะลองกดซ้ายดูนะครับกดซ้ายดูจะยังไม่นับนะครับกดทางด้านขวาปุ๊บนับ1ครั้งนะครับอันนี้คือจำนวนครั้งนะครับจำนวนเขานะนี่ครับขึ้นมา12นะครับด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของระยะเวลานะครับนี่ระยะเวลาและตรงนี้นะครับก็จะเป็น1นี้อันนี้คือจำนวนเผาผลาญแคลอรี่นะครับก็คือ1แคลอรี่นะ อ่ะ มันจะมีบอกนะครับว่าการเผาผลาญนะฮะ นี่ครับอันนี้คือ0นะครับมันคิดต่อการเป็น1นาทีนะครับ1นาทีอันนี้นะ ต่อรอบนะครับต่อรอบประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องออกกำลังกายนะครับมีในฟังก์ชันของจำนวนการนับครั้งและก็นับจำนวนแคลอรี่นะครับตรงนี้ก็ต้องออกระยะเวลาที่ไปเรื่อยนะครับมันก็จะคิดจำนวนเผาผลาญแคลอรี่ให้นะครับแต่ก็ให้เป็น guideline นะครับอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆมากๆนะครับสำหรับการคำนวณการเผาผลาญแคลอรี่เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีระยะเวลาบอกด้วยว่า เนี่ยครับ เท่าไหร่แล้วนะครับตรงนี้จะหยุดไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ออกกำลังกายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกปุ๊บมันก็จะเวลาจะเดินไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ นี่ครับ แล้วเวลาจะเดินไปเรื่อยอย่างนี้ นี่นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูวัสดุนะครับในตัวของนี่ครับที่จับนะครับก็เป็นฟองน้ำ ธรรมดานะครับฟองน้ำแบบตัวที่จับเครื่องออกกำลังกายเลย นะครับแล้วก็มี รัดเข้ามาจับอย่างนี้นะครับนี่ ในส่วนของตัวจับนะครับก็เป็นสายเข้ามาติดกับตัวเครื่องแบบนี้ในส่วนของตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะนี่แบบนี้นะ พลาสติกนะครับพลาสติกตรงนี้เป็นขอบพลาสติกนะ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเลย นี่ครับ แล้วในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโช้ค นะครับโช้คที่ไว้รับน้ำหนักตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับด้านล่างนะครับด้านล่างก็ดูว่าน็อตก็ทำมาดีนะในส่วนของน็อตและตัวล็อกแผ่นตรงนี้นะครับทำมาได้อย่างแน่นหนาแน่นหนาเลยนะครับโช้คตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดี เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นตรงส่วนหน้าจอนับนะครับ ในการนับตรงนี้ต้องไปใส่ถ่านนะครับแล้วก็นับ9นะครับแล้วก็ในส่วนของการ reset นี่ reset ในการนับนะครับเดี๋ยวนี้ผมไปใส่ครั้งหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับมีเศษนิดนึงนะครับเพิ่งจะแกะกล่องนะในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้เป็นพลาสติกแปะไว้เฉยนะครับไปดูการ เชื่อมนะครับจุดวางโช้คนะครับตรงนี้เป็นจุดวางโช้ค2ด้าน2ด้านตรงนี้นะครับนี่ นะครับค่อนข้างหนักหนักเลย นะครับ ดูด้านล่างกัน ด้านล่างก็ทำงานออกมาได้ดีนะครับมีจุกยางด้านล่างนะครับ4จุดตรงนี้นะครับ4จุดด้านล่างก็เป็น เหล็ก นะครับ เหล็กกล่องนะครับตรงนี้ นะครับมีการล็อกนะครับใต้ฐานนะครับ4จุดนะครับ4จุด ครอบคลุมเลยนะครับนี่อาจจะมองไม่เห็นนะ4จุดด้านล่างนะครับถือว่าแข็งแรงนะครับแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็มีน็อตอย่างนี้ ในส่วนด้านล่างนี้นะครับงานทำออกมาได้ดี นะครับด้วยรูปแบบมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนมากนะครับ งานก็เลยทำออกมาได้ดีอยู่พอสมควรนะครับสำหรับราคานี้ นะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวตัวนี้นะฮะ มานี่ครับก็ขึ้นไปยืนอย่างนี้นะครับข้างหนึ่ง แล้วก็กดลงไปข้างหนึ่งอย่างนี้ โอ้มันก็เหมาะกับผู้หญิงเนาะเนี่ย ต้องดึงอันนี้ด้วยนะครับนี่ดึงอันนี้ด้วย บริหารก้นนะครับบริหารก้น ฮึบฮึบฮึบ ต้องกดลงไปนะครับ เดี๋ยวเราลองออก สักพักหนึ่งนะครับจะดูว่า มันจะได้ในส่วนไหนนะในส่วนของตัวนี้ stepper ตัวนี้นะ ผมออกถูกไหมนะครับท่านี้นะ นี่ครับ ฮึบ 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 นั่นเนี่ยครับต้องโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกเลยนะ โอ้ได้แรงอยู่นะครับเพราะว่า แต่ผมว่ามันไม่เหมาะกับคนที่อาจจะ มีปัญหาเรื่องข้อเข่า อาจจะต้องใส่ผ้าใบเล่นด้วยนะครับอันนี้ผมเท้าเปล่าเลยนะ โอ้ได้เหนื่อยอยู่นะครับได้เหนื่อยอยู่ ไหม ได้เรื่องป่ะ ลองลงไปอีกสิ ลองลงไปกดลงไป กด เกือบจะได้แล้วไป เอา โอเคเหนื่อยไหม นะครับก็โยกงี้หรือไม่ก็หงายมือนะครับ จะเป็นการใช้แรงกดลงไปเหมือนกับการเดินเนาะ stepper อย่างนี้นะครับนี่ ดึงนี้ก็ได้นะครับดึงขึ้นดึงลงนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าได้ในช่วงของเอวบ้างนะครับ เอวนะครับในส่วนของช่วงล่าง ช่วงขา นะ ต้องลองไปนานๆนะครับ อาจจะเหมือนในส่วนของไอ้ที่เหยียบ ที่ตามสวนสาธารณะนะคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องใช้แรงเยอะกว่า นะครับนี่ ดึงนี้ก็ได้ดึงนี้ตึงไว้ สายนิดนึงนะครับสายนิดนึง ในส่วนของที่ผมดูมามีท่าอย่างนี้ด้วยนะ ก้มแบบนี้ด้วยนะครับ นี่นะ ดึง นะครับหลักๆก็ เป็นส่วนขานะครับตรงนี้เริ่มเมื่อยละ ตรงนี้จะได้นะครับช่วงขาตรงนี้ น่าจะเป็นช่วงของกล้ามเนื้อส่วนขา นี่นะ ได้เรื่องครับได้เรื่อง ได้เรื่องเลยนะครับ ดูเหงื่อนะครับนี่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเครื่องนี้ เป็นอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปตัวนี้นะครับ stepper ตัวนี้นะครับเป็นยังไงได้ในส่วนไหนนะครับก็ได้ลองเล่นมาอยู่สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของขานะครับขาเอวมันเหมือนกับการเดินนะครับการเดินแต่ว่าทีนี้มันต้องใช้น้ำหนักในการกดลงไปอย่างนี้เนาะ นะครับจะต้องเป็นน้ำหนักกดตรงนี้ด้วยนะครับจะได้ในส่วนช่วงล่างนะครับช่วงล่างช่วงกลางนะครับ นะครับก็ประมาณนี้แล้วเกิดใครอยากได้ช่วงบนนะครับก็ดึงตรงนี้ นะครับก็ได้นิดหน่อยนะครับได้นิดหน่อยแต่ว่าส่วนหลักๆเลยนะครับที่จะได้สำหรับเครื่อง stepper ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่วงกลางนะครับลำตัวแล้วก็ช่วงล่างนะครับก็ถือว่านะครับเด็กถามว่าเด็กอย่างเมื่อกี้ลูกผมลองเล่นแล้วครับเล่นได้ไหมก็พอได้แต่ว่าอาจจะไม่ smooth มากนะครับอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแรงอาจจะยังไม่เยอะนะครับด้วยต้องน้ำหนักตัวด้วยนะครับในส่วนของโช้คตัวนี้นะครับเนี่ยโช้คตัวนี้นะครับค่อนข้างแข็ง นะครับค่อนข้างแข็งก็เลยสำหรับผู้ใหญ่นะครับผมก็ เน้นว่าเป็นผู้ใหญ่เล่นดีกว่านะครับสำหรับผู้หญิงนะครับผมว่าก็เหมาะกับผู้หญิงมากกว่า นะครับแล้วก็ใส่รองเท้าเล่นเนาะสำหรับตรงนี้ถือว่าได้อยู่นะเพราะผมออกไปแป๊บเดียวนะครับก็ได้ ได้การบิดด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับมันได้ส่วนบิดด้วยนะตรงนี้ด้วยนี่ เนี่ยบิดอย่างนี้ด้วยนะครับอยู่ที่เราออกนะครับเนี่ยผมเริ่มได้แล้วครับตอนแรกอาจจะติดขัดบ้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วต้องหมุนตัวนิดนึงนะครับหมุนเอว นะครับในการเล่นตรงนี้หมุนเอวนิดนึงนะครับเหมือนอย่างนี้เลย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ท่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ก้มอย่างนี้ก็ได้ นะครับนี่ ทำให้มัน smooth ไป นะครับ ต้องใช้แรงกดนิดนึงนะครับระหว่างขานะครับส่วนนี้ก็จะได้ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนเครื่องนี้ในการออกกำลังกายก็ถือว่าได้แรงเลยนะครับตัวนี้ถ้าออกไประยะเวลาสัก15นาที โหได้ถึงไหมผมว่าสัก10นาทีน่าจะเหนื่อยนะเพราะอย่างผมเนี่ยออกแค่ 2-3 นาทียังรู้สึกว่าเหนื่อยเลย นะครับก็ถ้าเครื่องนี้เล่นเป็นเซตนะครับเหมาะกับการไปเล่นเป็นเซตละ1 ถึง 2 นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้พัฒนามากยิ่งขึ้นเซตละ5นาทีได้ยิ่งดีนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับการรีวิว stepper นะครับก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ว่าถ้าเกิดออกกำลังกายนะครับสรุปขอสรุปตัวนี้นะฮะ ว่ามันได้ไหมผมว่าได้นะครับถ้าเกิดออกอย่าง เป็นโปรแกรมนะครับอย่างเช่น2นาทีนะครับเริ่มแรกอาจจะเป็น1นาทีก่อนนะครับในการใช้ตัวนี้นะ1นาที2นาที3นาที5นาทีนะครับแล้วก็พักเซตสัก1นาทีนะครับถ้าเกิดว่าแรกๆเนี่ยผมว่า1นาทีนะครับพัก1นาทีแล้วก็ออกสักวันละ3 4 5เซตเนี่ยผมว่าได้นะครับได้ส่วนนี้ได้เพิ่มในส่วนของกล้ามเนื้อแน่นอนแล้วก็ ด้านหัวใจด้วยนะครับเพราะว่าผมได้ทดสอบนะครับการทดลองออกไปสักระยะหนึ่งผมรู้สึกว่าอัตราการเต้น อัตราการเต้นของหัวใจรู้สึกว่า เต้นเยอะขึ้นเต้นเร็วขึ้นนะครับตรงนี้นะครับได้ไม่ใช่ว่าตอนแรกก็ยังคิดอยู่นะครับว่าเครื่องตัวนี้เอ้ยมันจะได้ไหมนะครับสำหรับไอตัว stepper ตัวนี้เนาะนะครับแต่ต้องบอกว่า ในที่ต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นการพูดถึงเยอะเลยจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นการรีวิวเครื่องออกกำลังกาย ที่ โหต้องเรียกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เบานะครับตัวนี้ไม่เบาได้ในส่วนของแรงเลย ตัวนี้ไม่ใช่เหมือนกับการมันจะคล้ายๆกับการที่เราไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะที่มีเครื่องในการยืนนะครับแล้วเป็นเหยียบคล้ายๆกันแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะใช้แรงกว่าเยอะมากๆนะครับในการใช้เครื่องแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีเครื่องแบบนี้ติดไว้ที่บ้านสักตัวนะครับไม่ต้องไปเล่นตามสถานที่สาธารณะต่างๆนะครับก็ลองดูนะครับแล้วที่สำคัญราคามันไม่แพงนะครับแลกมาด้วยสุขภาพร่างกายที่ดีของเรานะครับตัวนี้น่าจะได้เพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักก็ใช้งานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวตัวนี้ stepper นะครับตัวนี้เป็นงานจีนนะครับราคาไม่ถึง 1,000 บาท ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีนะครับ มาทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะหาอะไรมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ